สวัสดีน้องๆค่ะ กลับมาติวกันต่อใน Challenge เก่งศัพท์ใน 15 วัน อันนี้เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะคะ ตอนนี้ในคลิปที่ 9 ของเรานะคะ ก่อนอื่นเนาะ ก่อนที่จะไปเตรียมตัวติวกัน เราก็จะมีการสร้างพลังใจด้วย quote ดีๆนะคะ ประจำแต่ละคลิปเนาะ ซึ่งแต่ละคลิปก็จะมีมากมายเลยนะคะ ที่แบบคอย motivate นะคะ กระตุ้นให้เราแบบว่ามีแรงฮึบที่จะสู้ในการติวนะคะ ในแต่ละวันให้ผ่านไป วันนี้เนี่ยเราลอง พรีวิวข้อสอบซิว่ามีคำไหนแปลกใหม่หรือไม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อ 81 ถึง 90 แล้วนะคะน้องๆ ตอนนี้อ่ะลองสังเกตดูซิ มีคำไหนใหม่ๆไหมนะคะ abandon ของข้อ 87 เคยเจอหรือเปล่า collide interrupt combat อ่ะ ลอง preview นะคะ โอเคมา ทีนี้พร้อมเรียนแล้วหรือยังเอ่ยนะคะ เห็นน้องๆน่าจะไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ ยังไม่ว่างกลับมาติวกับพี่ Aisha นะคะ ตอนนี้ทุกคนแบบกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ เข้าใจเลยเนาะว่าแบบเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนเนาะ โอเค ดังนั้นใครที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็แบบมาติวกันต่อได้ หรือใครที่ไปเที่ยวมาแล้วหลังสงกรานต์นะคะ ค่อยมาเก็บ challenge นี้ก็ได้เนาะ ตอนนี้พี่ Aisha ก็จะโพสต์ไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีน้องๆที่เขาจะสอบ 21 เมษายนแล้วเขาอาจจะรออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ Aisha ก็อยากจะทำตามสัญญานะคะ <laughs> ขอเวลาอีกไม่นาน อันนี้นะคะ ก็คือจะพยายามให้จบ challenge นี้ภายใน 20 เมษายนนะคะ น้องๆจะได้สามารถที่จะติวให้ได้ครบก่อนไปสอบวันที่ 21 นั่นเองนะคะ โอเคมา Day 9 ของเรานะคะ quote วันนี้มีว่า just one small positive thought in the morning can change your whole day เขาบอกว่า positive thought นะคะ คำว่า thought เป็นคำนามนะคะ แปลว่าความคิด เราบอกถ้าเป็นกริยา มันจะเป็นกริยาช่องที่ 3 เนาะ positive แปลว่าบวกนะคะ เชิงบวก คนที่มองโลกในแง่บวกภาษาอังกฤษเรียกว่า optimistic นะคะ มันมีคำเฉพาะของมันเลย optimistic นะคะ เป็นคนมองโลกในแง่บวก ส่วนคนที่มองโลกในแง่ลบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pessimistic นะคะ pessimistic อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าความคิดเชิงบวกของเราเนี่ย คิดบวกแค่เพียงเล็กๆในตอนเช้า สามารถที่จะเปลี่ยน อารมณ์ของเราทั้งวันได้เลยนะคะ The change your whole day whole แปลว่าทั้งหมด พูดง่ายว่าตื่นเช้ามาเรามีความคิดนะคะ ริเริ่มตั้งใจในเรื่องดีๆนะคะ วันนี้ฉันจะทำอะไรดีๆเพื่อตัวเองบ้างนะคะ หรือทำอะไรเพื่อผู้อื่นนะคะ เราลองคิดตื่นเช้ามาเราคิดเนาะว่าจะทำสิ่งนี้ มันก็จะช่วยให้วันนั้นของเราเนี่ย มันเขาเรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ goal setting นะคะ ก็คือการตั้งเป้าหมายเหมือนกันเนาะ เราบอกว่าเป้าหมาย เราสามารถที่จะสร้างเป้าหมายได้ทุกๆวันเนาะ บางทีเป็นเป้าหมายเล็กๆก็ได้นะคะว่าวันนี้ฉันจะท่องศัพท์ให้จำได้สัก 10 คำนะคะ หรือฉันจะจำโครงสร้าง tense ให้ได้ 12 tense ภายใน 3 วัน หรืออะไรเงี้ยนะคะ คือ goal setting เป็นเรื่องสำคัญเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายเลยเนาะ ทำอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆมันยากที่เราจะ evaluate ตัวเองนะคะ หรือประเมินว่าการที่เราเสียเวลาอ่าน เสียเวลาทำนู่นทำนี่เนี่ย มันได้ผลน้อยหรือมากแค่ไหนนะคะ ดังนั้นพอเรามี goal setting แล้วเรา take action และลงมือทำ สิ่งสุดท้ายก็คือเรา assess นะคะ เรา evaluate ประเมินนะคะ ว่าเราทำได้ไปมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้นะ เรื่องโค้ดของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการติวนะคะ 10 ข้อตรงนี้ 81 ถึง 90 พร้อมแล้วหยิบปากกา มาติวกันเลย ตรงนี้ 81 คำว่า ambassador คือใคร ambassador ทูตนะคะ ทูต หรือตัวแทน คำว่าตัวแทนเนี่ย มีคำหนึ่งที่ควรรู้คือคำว่า representative นะคะ representative ยาวหน่อยนะคะน้องๆ บางทีเขาเขียนตัวย่อเป็น rep rep นะคะ rep เดี๋ยวขออนุญาตเขียนให้ใหม่นะจ๊ะ ตรงนี้คำว่า ambassador นะคะ มีความหมายว่าเป็นทูต หรือเป็นตัวแทนนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเมื่อกี้ก็คือ representative นะคะ representative อ่ะ ตัวแทนนั่นเองเนาะ บางทีเขียนตัวย่อเป็น rep นะคะ ตัวแทน เขาบอกว่าทูตหรือตัวแทนคนนี้กำลังจุดๆๆนะคะ for the visiting president กำลังให้อะไรเลย จุดๆๆนะคะ for the visiting president ให้กับใครก็คือให้กับประธานาธิบดีนะคะ ที่มาเยี่ยมนะคะ ที่มาเยือน ดังนั้น president ในกรณีนี้นะคะ น่าจะหมายถึงประธานาธิบดีนะคะ ธิบดีนะ President นอกจากแปลว่าประธานาธิบดีแล้ว ถ้าเป็นแค่ระดับองค์กรก็จะเป็นประธานเฉยๆ แต่ถ้าระดับประเทศก็จะเป็นประธานาธิบดีเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เราไปดูความหมายของแต่ละอัน คำว่า seminar นะคะ ก็คือการสัมมนานะคะ การประชุมนะคะ Purchase นะคะ แปลว่าการใช้จ่าย Inquiries อันนี้เป็นพหูพจน์นะคะ มี s ตัวนี้เป็นคำนามพหูพจน์ แปลว่าคำถามนะคะ การตั้งคำถาม การตั้งข้อสงสัย ข้อสังเกตบางอย่างนะคะ แล้วก็คำว่า banquet ก็แปลว่างานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงแบบเป็นทางการ เป็นทางการนะคะ งั้นข้อ 81 เราบอกว่าถ้าเป็นทูตเนี่ย แล้วมีประธานาธิบดีมาเยือนประเทศนั้นนะคะ ในฐานะที่เขาเป็นทูตเขาก็ต้องมีการจัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่เป็นทางการใช่ไหม เพื่อที่จะรับรองแขกบ้านแขกเมืองนั้น ข้อ 81 ก็ต้องตอบอะไรเอ่ย ตอบข้อ D นั่นเองนะคะ งานเลี้ยง โอเค ทีนี้ข้อ 81 ได้คำตอบแล้ว 82 มาดูกันต่อนะคะ 82 you need to fill out คำนี้ต้องรู้เลยคำว่า fill out นะคะ แปลว่ากรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูล คุณจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลจุดๆๆนะคะ requisition นะคะ requisition มีคำที่คุ้นๆไหมเอ่ย ก็คือ re อะไรเอ่ย request นะคะ ก็คือการร้องขออะไรบางอย่างนะคะ form ก็คือเอกสารฟอร์มร้องขอเพื่อที่จะสั่งซื้ออะไรบางอย่างนะคะ and have it signed by your supervisor แล้วก็ต้องให้มันถูกเซ็นกำกับโดย supervisor นะคะ ก็คือหัวหน้างานผู้ที่ควบคุมกำกับดูแลนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไปดูตัว choice ซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ management นะว่าการจัดการ quotation นะคะ เป็นคำนามแปลว่าใบเสนอราคา ใบเสนอราคา น้องๆพอจะคุ้นเคยกับการจัดซื้อจัดจ้างไหมนะคะ เวลาที่เราจะมีการจัดซื้อจัดจ้าง เราจะต้องมีการ ให้แต่ละเจ้าเนี่ยได้มีการเสนอราคานะคะ ปกติเราจะต้องไปติดต่อ 3 เจ้านะคะ เพื่อที่จะให้ 3 เจ้านี้เสนอราคาเข้ามา แล้วทางหน่วยงานเราถึงจะเลือกว่าใครให้ราคาดีที่สุด แล้วถึงจะมีการทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้างเนาะ expense แปลว่าอะไรเอ่ย ค่าใช้จ่ายนะคะ น้องๆพอคุ้นเคยกับ expense ไหมเอ่ย expensive ถึงนะ คุ้นเคยกับคำนี้เนาะ แปลว่าแพง ถูกปะ แพง มีคำว่าอะไรอีกที่แปลว่าแพง นอกจาก expensive ก็จะมีคำว่า costly ถูกไหมคะ ที่แปลว่าแพง pricey อะไรเงี้ยนะคะ high price นะคะ high price พี่ Aisha ได้ใส่เข้าไปในตัว flashcard นะคะ แล้ว ดังนั้นทบทวนตรงนั้นได้ purchase ก็คือการใช้จ่ายนะคะ การซื้อขายอะไรเงี้ยนะคะ การซื้อขาย ซื้อขายนะคะ purchase ดังนั้น เวลาที่เราใช้ในกรณีที่เป็นบอกว่าคุณต้องกรอกข้อมูลในการร้องขอเกี่ยวกับรูปแบบฟอร์มนะคะ เพื่อซื้อขายกันเนี่ย เราควรต้องใช้คำว่า purchase นะ purchase มันจะมีคำแปลนะคะ ที่เราใช้ purchase requisition หรือ purchase order หรือ PO นะคะ น้องๆ ดอกจันไว้ตรงนี้ก็ได้ purchase order นะคะ หรือ PO ภาษาไทยเรียกว่าใบสั่งซื้อนะคะ ใบสั่งซื้อกันเองนะคะ ก็มี PO purchase order นะคะ ถ้าเป็นคนเรียนบัญชีอะไรด้านนั้นมา ก็น่าจะเคยได้ยินคุ้นเคยกับคำนี้เนาะ purchase order ใบสั่งซื้อนะคะ โอเค ดังนั้นข้อ 82 ตอบ choice D เลยนะคะ การซื้อขายจับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่ว่าถ้ามาอยู่ในรูปแบบฟอร์มก็คือใบสั่งซื้อนั่นเอง การร้องขอว่าอยากจะได้สินค้าตัวนี้ค่ะ มีไหมนะคะ มี PO มา โอเค 83 even great musicians dot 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 constant practice นะคะ คำว่า musician แปลว่านักดนตรี แม้กระทั่งนะคะ even เนี่ยแปลว่าแม้กระทั่ง แม้กระทั่งนักดนตรีที่แบบเยี่ยมเลย ที่แบบเก่งมากๆเนี่ย เขายังจุดๆๆ การฝึกฝนที่ constant โอ้โห อันนี้ดีมากเลย practice คือการฝึกฝนใช่ไหมคะ constant แปลว่าที่ต่อเนื่อง น้องๆแม้กระทั่งคนที่เขาเก่งๆอ่ะเขาก็ยังไม่หยุดพัฒนานะพูดง่ายๆเขาก็ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เขายังสามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเท่าทันโลกนะคะไปกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกของเราดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรเลย require แปลว่าต้องการนะคะrequire นะคะ repair แปลว่าซ่อมนะคะซ่อมแซม rely นะคะปกติใช้คู่กับ on นะแปลว่าขึ้นอยู่กับจุดๆๆนะคะ release แปลว่าปล่อยดังนั้นข้อนี้เนี่ยขึ้นต้นด้วย re หมดเลย re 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 นะคะอ่ะทีนี้เราบอกว่าแม้กระทั่งนักดนตรีที่เก่งมากๆยังต้องการการฝึกฝนที่ต่อเนื่องนะคะดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ A นะคะตอบข้อ A ต้องการนะ require request นะคะมีความหมายเหมือนกันต้องการ 84 มา The company has received more than 1,000 dot dot since they launched the insurance policy last month บริษัทคำว่า received ต้องรู้แล้วนะคำนี้แปลว่าได้รับมีความหมายเหมือนคำว่า get นะคะได้รับ บริษัทได้รับอะไรเลยมากกว่า 1,000 เลยอะนับตั้งแต่ since แปลว่าตั้งแต่ launch คือการเปิดตัว นับตั้งแต่ได้เปิดตัวอะไรเลย insurance policy คำว่า policy เราเคยเจอมาก่อนแล้ว แปลว่านโยบาย ถูกไหม insurance คือการประกันนะคะ นโยบายการประกันเมื่อเดือนที่ผ่านมา last month ถ้าประกันชีวิตภาษาอังกฤษเรียกว่า life insurance ก็คือต้องมีการเอาคำว่า life ไว้ข้างหน้านะคะ insurance อันนี้ประกันชีวิตเนาะ แต่ถ้าเราเจอคำว่า insurance เฉยๆ คือการประกัน อาจจะเป็นในแง่ของสินค้าและบริการอะไรต่างบางอย่างนะคะอ่ะทีนี้เขาได้อะไรเลย 1,000 ข้อ A บอกว่าได้คำตอบ answers inquiries แปลว่าได้คำถามนะคะคำถามข้อสงสัยนะคะ scandals แปลว่าเป็นข่าวที่มันทำไมเลย อื้อฉาวนะคะ ข่าวไม่ดี scandals นะคะ news แปลว่าข่าวเฉยๆ จะดีหรือไม่ก็ได้ news ดังนั้นข้อนี้น้องๆเขาได้อะไรเลย เวลาที่เราแบบมีนโยบายอะไรออกมานะ แล้วก็ถ้ามัน คนรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบแปลกๆนะ เหมือนแบบที่ Digital Wallet นะคะ แบบทำไมเงื่อนไขมันเยอะจังเนาะ คนก็จะเกิดการตั้งคำถาม ถูกปะ งั้น 84 ต้องตอบ 1,000 inquiries นะคะ ก็คือมีการตั้งคำถามนะ เป็นแบบพันๆคำถามเลยที่บริษัทได้รับจากลูกค้าหรือผู้ใช้บริการของเขานะ ว่าทำไมนโยบายนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ หรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ เกิดการตั้งคำถาม inquiries นะคะ เหมือน questions นะคะ โอเค ต่อไป 85 นะคะ dot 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 plenty of salted water then add the spaghetti อ่ะ ให้ทำอะไรเลย ให้ทำอะไรเลย แล้วบอกจากนั้นใส่สปาเกตตี้ plenty of แปลว่าจำนวนมากนะคะ จำนวนมาก น้ำเกลือ ให้ทำอะไรกับน้ำที่ใส่เกลือลงไป จากนั้นใส่สปาเกตตี้ อ่ะ ข้อ A คำว่า spoil นะคะ spoil แปลว่าทำให้เสีย ไม่ว่าจะทำให้เสียหายหรือทำให้เสียคน เราใช้ spoil เหมือนกันเนาะ คนไทยก็ชอบใช้ทับศัพท์คำนี้ soil แปลว่าดินนะคะ boil แปลว่าต้มนะ turmoil แปลว่าความอลหม่านนะคะ ความวุ่นวายนะคะ chaos นะ โอเค เราบอกเราทำอะไรกับน้ำที่ใส่เกลือลงไปก็คือเราต้องต้มมันให้เดือดนะคะ แล้วจากนั้นใส่สปาเกตตี้ ดังนั้นข้อ C ข้อนี้ตอบ boil นะคะ B O I L เป็นพูดถึงการทำอาหารเนาะเรื่องนี้ โอเค ต่อไป 86 มา Crime rates are significantly higher in dot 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 areas than suburb areas อันนี้มีการเปรียบเทียบนะคะ รู้ได้ยังไง พี่ Aisha รู้ได้ไงว่าเขาเปรียบเทียบ หนูสังเกต higher than เมื่อไหร่ก็ตามหนูเจอ er นะคะ แล้วก็ than แปลว่ามีการเปรียบเทียบขั้นกว่าว่าสิ่งหนึ่งมันมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งหรืออะไรมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ในที่นี้เขาพูดถึง crime rates นะคะ คำนี้แปลว่าอัตราการก่ออาชญากรรมนะคะ การเกิดก็ได้นะคะ อาชญากรรม คำว่า crime แปลว่าอาชญากรรม แล้วคำว่าอาชญากรภาษาอังกฤษเรียกว่า criminal นะคะ เป็นคำนาม ลงท้ายด้วย al นะ ข้อนี้อาชญากรเป็นคนนะคะ เป็นคน โอเคนะคะ มีหลายอันเลยนะคะ offender นะคะ เป็นคนผู้กระทำผิดเหมือนกันนะคะทีนี้เราบอกว่าอัตราการเกิดอาชญากรรมเนี่ยมันสูงอย่างมีนัยสำคัญ คำว่า significantly ลงท้ายด้วย ly ตัวนี้นะคะ เป็น adverb แปลว่ามีนัยสำคัญ เป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญที่สูงในจุดๆๆนะคะ ในพื้นที่จุดๆๆ areas พื้นที่มากกว่า suburb area suburb แปลว่าชานเมือง ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นในเมืองถูกไหมคะ ในเมืองสูงกว่าชานเมืองอะคำไหนที่แปลว่าในเมืองเอาไปแปลกันสิ urban urban นี่แหละในเมืองนะคะ ถ้าเราจะพูดว่าทำให้เป็นสังคมเมือง เราจะมีการเติมตัวนี้น้องๆ urbanize นะคะ มีการเติมตัวนี้นะคะ เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้มันเจริญขึ้นแบบทำให้มันเป็นสังคมเมืองที่เหมือนว่ามีตึกมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ urbanize garbage นะคะ แปลว่าขยะเนาะ เหมือนคำว่า trash เหมือนคำว่า rubbish นะคะ rubbish environment นะคะ แปลว่าสิ่งแวดล้อมนะ สิ่งแวดล้อม prison แปลว่าคุก ถ้าคนที่เป็นคนติดคุกเนี่ย เราเรียกว่า prisoner เนาะ นักโทษนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นคำนาม แปลว่านักโทษเนาะ เป็นคน อ่ะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นคำศัพท์อื่นๆที่พี่ไอชาเติมให้นะคะ อยู่ข้างๆตรงนี้อ่ะ ซึ่งมันก็อยู่ใน flashcard แล้ว <laughs> 86 มาตอบอะไรดี ตอบ urban นะคะ ตอบ urban urban areas ก็คือพื้นที่ในเมืองนะคะ ขณะที่ suburb areas หมายถึงพื้นที่ชานเมือง น้องๆคงสงสัย อ้าว แล้วพื้นที่ต่างจังหวัดไกลๆนะ เราเรียกอะไร ก็คือ outskirt นะคะ outskirt เนี่ย แปลว่าพื้นที่ชนบทเนาะ อันนี้จะแปลว่าพื้นที่ชนบท ก็จะไกลกว่า suburb อีกนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ต่อไป 87 มา The captain gave the order to dot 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 the ship because of the explosion. กัปตันเรือนะคะ ได้ให้คำสั่ง gave the order ให้จุดจุด the ship ให้จุดจุดเรือนะคะ เพราะว่ามันเกิด explosion explosion แปลว่าการ ถ้าเป็น อันนี้เป็นคำนามนะคะ ลงท้ายด้วย tion ถ้าเป็น verb มันคือคำว่า explode แปลว่าอะไรเลย ระเบิดนะคะ explosion ก็คือการระเบิด ปุ้ง ทีนี้กัปตันบอกว่าให้คำสั่งแล้วนะ ให้จุดๆเรือ ก็คือให้ละเรือเลยทิ้งเรือนะคะ เพราะว่ามันระเบิดแล้วนะคะ ให้สละเรือนะ โอเค งั้นข้อนี้เราไปแปลซิ abandon แปลว่าละทิ้งนะคะ หรือทอดทิ้งได้นะคะ collide แปลว่าชนปะทะ Interrupt แปลว่าแทรก combat แปลว่าต่อสู้นะคะต่อสู้ ดิ้นรนต่อสู้ ทีนี้ 87 เอาอะไรดีกัปตันให้คำสั่งสละเรือ abandon the ship นะคะ ตอบ abandon the ship เนาะตอบ A เลย เรียบร้อยตรงนี้ ต่อไป 88 the judge put him on dot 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 for 2 years นะคะ judge คือใครเอ่ย judge นะผู้พิพากษานะคะ ชื่อตำแหน่งอาชีพต่างๆ เห็นไหมพี่ไอชาก็สอดแทรกอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะตำแหน่งที่เป็นอะไรเลย ตำแหน่งอะไรบ้างที่พี่ไอชาเนี่ยสอดแทรกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีมากมายนะ ชุดก่อนๆก็มีนะคะ ตำแหน่งต่างๆเนาะเป็นอาชีพเนาะหรือว่าที่เป็นคนอะนะคะ สอดแทรกใน flashcard ที่ไอชาก็สอดแทรกไปนะคะ ทีนี้เราบอกผู้พิพากษาเนี่ยได้ให้จุดๆๆกับเขาเป็นเวลา 2 ปีนะคะ ให้อะไรเลย put him on dot dot for 2 years นะคะ A promotion แปลว่าอะไร promotion การเลื่อนตำแหน่งนะคะ เราใช้คำว่า promotion ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสิทธิพิเศษใช่ไหมน้องๆอาจจะคุ้นเคยบอกว่า เนี่ยวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือเป็นสิทธิพิเศษอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเราใช้ในที่ทำงาน promotion แปลว่าการเลื่อนตำแหน่งงานเนาะ agreement แปลว่าการเห็นด้วยหรือข้อตกลงนะคะ สัญญาที่เป็นข้อตกลงนะคะ agreement adjustment แปลว่าการปรับตัวนะคะ การปรับตัว probation คือการประกันตัวนะคะ การพักโทษนะคะ รวมไปถึงการทดลองงาน มีหลายความหมายเห็นไหมprobation นะคะ ดังนั้นเวลาที่เขาบอกว่าเขายังอยู่ในช่วง probation period นะเขาอาจจะหมายถึงว่าเขากำลังอยู่ในช่วงทดลองงานอยู่ก็เป็นได้นะคะ เวลาที่เพื่อนเล่าให้เราฟังนะ เพื่อนแบบต่างชาติหรือเพื่อนคนไทยที่เขาใช้คำศัพท์นี้ทับศัพท์ว่าเขาอยู่ในระหว่าง probation นะคะ ก็อาจจะหมายเป็นช่วงทดลองงานได้นะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายในเชิงกฎหมายมันจะหมายถึงเป็นการพักโทษนะคะ การให้การประกันตัวไม่ต้องรับผิดแล้วในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นข้อนี้ตอบ probation นะคะ probation for 2 years เนาะต้องใส่กำไล EM อะไรอย่างเงี้ยว่าไป เรียบร้อยแล้ว 88 เหลืออีก 2 ข้อค่ะน้องๆมา 89 People believe that computer skills will enhance their job opportunities or dot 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 opportunities แล้วบอกว่าผู้คนเชื่อว่านะ people เป็นคำนามพหูพจน์นะคะคำนี้ เป็นนามพหูพจน์ เวลาหนูใช้หนูต้องใช้กับ verb พหูพจน์นะคะ ผู้คนเชื่อว่าทักษะคอมพิวเตอร์นะคะ skill เนี่ยนะคะคอมพิวเตอร์จะ enhance enhance เป็นคำที่ต้องรู้นะคะ แปลว่าเพิ่ม เพิ่มพูน เพิ่มขึ้นนะคะ มันจะไปเพิ่มโอกาส opportunities นะคะ job แปลว่างาน ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเก่งทักษะด้านคอมพิวเตอร์มันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการหางานทำหรือโอกาสในการจุดๆของเรานะคะ ก็คือโอกาสในการอะไรเลย เมื่อกี้แปลไปแล้วคำว่า promotion ก็คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ นั้นข้อนี้ตอบ A เลยนะคะ ตอบ A เลย เรียบร้อยตรงนี้ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ We recognize the necessity for a written dot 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 as evidence คำว่า recognize นะคะคำนี้แปลว่าเราเนี่ยตระหนักเห็นว่านะคะ ตระหนักว่า เราตระหนักว่า ตระหนักเรื่องอะไร necessity แปลว่าความจำเป็นนะคะ ความจำเป็น for a written dot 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 as evidence นะคะ ความจำเป็นของการที่จะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นลายลักษณ์อักษรที่มัน written นะคะ ในฐานะที่มันสามารถเป็น evidence ได้ evidence ก็เป็นศัพท์ที่ควรจะต้องรู้นะ ไฮไลท์ไว้นะคะ แปลว่าหลักฐานนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า proof ถึงนะ proof ที่แปลว่าหลักฐานเหมือนกัน เป็นคำนามนะคะ พูดง่ายว่าเราตระหนักว่าเราจะต้องมีอันเนี้ยเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อเป็นหลักฐานที่เอาไว้ใช้ในอนาคตนะคะ ดังนั้น 90 เมื่อกี้เราพูดถึงข้อตกลงสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ข้อสัญญาข้อตกลงก็คือ agreement นะคะ ข้อตกลงนะคะ สัญญาที่ว่าเราเห็นพ้องต้องกันนะ agree แปลว่าเห็นด้วย ข้อตกลงสัญญาตัวเนี้ยต้องเป็น written นะคะ ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อนี้ตอบ B bird นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Day 9 ของเราวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 วันนี้ได้คำศัพท์อะไรเพิ่มเติมไปเยอะแยะเลยหรือเปล่าน้องๆนะคะ สามารถเล่านะคะ ให้พี่ Aisha ฟังได้ในคอมเมนต์เลยว่ามีคำไหนที่เป็นคำใหม่ของเรานะคะ ใครสนใจไฟล์นี้สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะคะ ทักมาที่เพจ Facebook ของพี่ Aisha ติวสอบราชการภาษาอังกฤษนะคะ หนูจะได้อะไรบ้างก็คือหนูได้ข้อสอบแน่ๆแหละชุดนี้นะคะ มี 15 ชุดนะ แล้วก็ได้ flashcard ไปทบทวนนะคะ flashcard ไปทบทวนอีก 600 กว่าคำมากมายนะคะ เพื่อเตรียมสอบราชการของเราไม่ว่าจะเป็นกพ.ท้องถิ่นนะคะ ครูผู้ช่วยอะไรเงี้ย ก็สามารถ apply ตัวคำศัพท์เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการสอบได้นะคะ ทักมาได้ทางเพจ Facebook นะจ๊ะ แล้วเราก็ถ้ามีคำถามก็สามารถจะสอบถามทิ้งไว้แล้วพี่ Aisha จะทำเป็น session ตอบคำถามให้น้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและการสนับสนุน วันนี้เราก็ลาไปเท่านี้เนาะ แล้วก็ไปเจอกันใน Day 10 นะคะ ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ